ญี่ปุ่นถือเป็นชาติมหาอำนาจนะครับทางเศรษฐกิจมาอย่างยาวนานเลยนับตั้งแต่การปฏิรูปเมจิเป็นต้นมาจวบจนปัจจุบันครับญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของโลกเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามองไปที่ธนบัตรญี่ปุ่นมูลค่า 10,000 เยนนะครับทั้งนี้ก็จะมีรุ่นใหม่ออกมาแล้วที่เริ่มต้นใช้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม แทนที่เวอร์ชั่นเดิมนะครับซึ่งเราคุ้นตาใช้กันมา 40 ปีแล้ว ก็คือเริ่มต้นในปี 1984 เราอาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วใครหนอที่อยู่บนธนบัตรรุ่นใหม่นั้น และก็มาแทนที่ยูกิจิฟุกุซาวะที่เราเห็นจนชินตามาเป็นเวลา 40 ปีคำตอบก็คือชิบุซาวะเอจิ ผู้ที่ได้รับการขนานนามนะครับว่าเป็นบิดาแห่งทุนนิยมญี่ปุ่น นอกเหนือไปจากการผสมผสานทุนนิยมตะวันตกในยุคที่ญี่ปุ่นนั้นกำลังพัฒนาประเทศ ในแนวทางทันสมัยอย่างตะวันตก เข้ากับวัฒนธรรมขงจื๊อและหลักคุณธรรมของสังคมญี่ปุ่นเข้าด้วยกัน นอกเหนือไปจากนวัตกรรมสังคมทางเศรษฐกิจการค้าและธุรกิจหลากหลายของท่านแล้วนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการก่อตั้งบริษัทประกันภัยแห่งแรกของญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าโตเกียวมารีน อีกหนึ่งในเสาหลักนะครับที่คอยเป็นหลักประกันให้ความมั่นคงกับสังคมญี่ปุ่นมาตั้งแต่ยุคสมัยเมจิ จวบจนยุคนี้ดิจิทัลศตวรรษที่ 21 ที่สังคมนั้นวิวัฒนาการไปมากมายมหาศาลทีเดียวครับ ในวันนี้ครับเราจะมาไล่เรียงประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของโตเกียวมารีน บริษัทประกันภัยแห่งแรกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น และกลุ่มประกันระดับท็อป 10 ของโลก ที่มีรากฐานมายาวนานไม่แต่เพียงในสังคมญี่ปุ่นนะครับ หากแต่ในประเทศไทยเองก็มีรากฐาน วิวัฒนาการของบริษัทที่ผ่านความท้าทายมายาวนานถึง 145 ปี แต่ยังมีความพร้อมสำหรับสังคมในศตวรรษของเรานะครับ ที่ก็แน่นอนว่ามีความท้าทายจากหลากหลายประการ รวมถึงเรื่องของสังคมสูงวัย ที่เป็นข้อห่วงกังวลสำคัญไม่เพียงแต่ในญี่ปุ่น แต่ในประเทศไทยเราอีกด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงการพัฒนาของสังคมญี่ปุ่นครับ จุดเริ่มต้นเลยก็จะมาจากการปฏิรูปเมจิครับที่เริ่มต้นในปี 1867 หากว่าเทียบกันกับไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์ของไทย ก็คือตรงกับช่วงเปลี่ยนผ่านจากรัชสมัยรัชกาลที่ 4 เข้าสู่เริ่มต้นรัชสมัยรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในยุคดังกล่าวเองนะครับ ญี่ปุ่นต้องการพัฒนาประเทศให้มีความทันสมัยตามแนวตะวันตก มีการนำเข้าวิทยาการตะวันตก การพัฒนาอุตสาหกรรมที่เรียกว่า modernization westernization and industrialization และแน่นอนนะครับว่าการใช้เศรษฐกิจทุนนิยม มีความหมายถึงการมีระบบการเงินการธนาคาร และเมื่อโลกนี้มีความไม่แน่นอนครับ กิจการประกันภัยจึงเริ่มต้นขึ้นในญี่ปุ่นเช่นเดียวกันครับ ในยุคดังกล่าวครับ การเดินเรือถือเป็นเส้นเลือดสำคัญของการค้าโลก ที่จริง ๆ ในปัจจุบันนะครับเราก็ยังพึ่งพิงการค้าการขนส่งทางเรือ เป็นส่วนที่มีความสำคัญที่สุดอยู่ดี สิ่งนี้เองครับทำให้ญี่ปุ่นตระหนักถึงการสร้างหลักประกันให้กับการสัญจรทางเรือ ที่แน่นอนว่ามีปัจจัยนะครับที่มีความเสี่ยงนานับประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพภูมิอากาศคลื่นลมในทะเล และอีกหลากหลายประการ ดังนั้นครับกิจการประกันวินาศภัยในญี่ปุ่นจึงถือกำเนิดขึ้น และนั่นเองครับคือจุดเริ่มต้นของโตเกียวมารีน ที่เริ่มต้นในรัชสมัยของพระเจ้ามัตสึฮิโตะในรัชศกเมจิปีที่ 12 ตรงกับปีคริสตศักราช 1879 ครับ คำว่ามารีนก็ไม่น่าแปลกใจละครับ เพราะว่าการประกันวินาศภัยหลักนะครับก็คือการประกันภัยของการเดินเรือนั่นแหละครับ แต่แน่นอนนะครับว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นขยายตัวขึ้น ก็เลยทำให้ผลิตภัณฑ์ประกันภัยของโตเกียวมารีนขยายแตกลายออกไปคุ้มครองสิ่งอื่น ไม่แต่เพียงเท่านั้นครับ การปฏิรูปเมจิทำให้ญี่ปุ่นนั้นขยายการค้าของตนเองไปยังประเทศอื่น โตเกียวมารีนเองครับก็จึงขยายกิจการไปยังประเทศอื่นๆ ตามไปด้วย กิจการของโตเกียวมารีนเติบโตและสอดรับกันไปกับจังหวะการเติบโตที่แสนจะ dynamic ของสังคมญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นการเล็งการไกลที่เริ่มต้นออกกรมธรรม์ประกันรถยนต์ในปี 1914 กล่าวคือช่วงต้นของศตวรรษที่ 20 ทั้งที่ในเวลานั้นนะครับ รถยนต์ทั้งญี่ปุ่นเองมีแค่เพียงหลักพันกว่าคัน เพราะเป็นเพียงแค่ยุคเริ่มต้นของอุตสาหกรรมรถยนต์โลก แม้ว่าญี่ปุ่นเองจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และกลายมาเป็นมหาอำนาจของโลกหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 1 และต้องการครับที่จะทำให้โตเกียวเป็นมหานครอันดับต้นๆของโลก เคียงคู่กันกับลอนดอนของ British Empire แต่แล้วครับในปี 1923 ครับ ญี่ปุ่นประสบกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ และนั่นก็คือแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ณที่ราบคันโตะ ส่งผลให้ทุกสิ่งที่สร้างมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่การปฏิรูปเมจิต้องพังพินาศลง เพราะมหาธรณีพิโรธที่เรียกกันว่าแผ่นดินไหวคันโตะ หากว่าไม่มีหลักประกันใด ๆ เลย การกลับมาของเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็คงจะไม่ง่ายนัก แต่ว่าครับญี่ปุ่นเองนั้นมีหลังพิงส่วนหนึ่ง และนั่นก็คือโตเกียวมารีน บริษัทประกันวินาศภัยที่ทำให้การคุ้มครองผู้ประสบภัย จนกระทั่งผู้ประสบภัยนั้นไม่จำเป็นต้องรับความช่วยเหลือจากภาครัฐ และทำให้ญี่ปุ่นครับสามารถฟื้นตัวกลับมาได้อย่างรวดเร็ว อย่างที่ทราบนะครับว่าญี่ปุ่นนับแต่การปฏิรูปเมจินั้นไม่ได้มีการจำกัดบทบาทของตัวเองแค่เพียงในญี่ปุ่น หากมีการขยายการค้าไปยังประเทศต่างๆ ทั่วโลก กิจการของโตเกียวมารีนเองก็เช่นเดียวกันนะครับ ที่เดินหน้าเข้าไปทำธุรกิจในหลากหลายประเทศแทบจะทั่วทุกภูมิภาคทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นที่เซี่ยงไฮ้และฮ่องกงในปี 1880 ตามด้วยที่ยุโรปครับ ลอนดอน ปารีส หรือแม้แต่นิวยอร์กอีกฟากหนึ่งของมหาสมุทรแปซิฟิกก็คือสหรัฐอเมริกา สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ ญี่ปุ่นในสมรภูมิแปซิฟิกก็คือสิงหาคมในปี 1945 เศรษฐกิจญี่ปุ่นเองครับถือว่ากลับมาฟื้นตัวอย่างรวดเร็วในยุคหลังสงคราม พวกเขาสร้างมหัศจรรย์ให้โลกเห็นอีกครั้ง โดยการที่ญี่ปุ่นนั้นกลับกลายมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ โดยการส่งออกสินค้าหลากหลายประเภท กลายเป็นประเทศผู้ส่งออกใหญ่ของโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นสินค้าไมโครอิเล็กทรอนิกส์ สินค้ายานยนต์และเทคโนโลยีอีกนับไม่ถ้วนเลย แน่นอนนะครับว่าควบคู่กันไปกับการเติบโตของเศรษฐกิจเหล่านี้ ก็ย่อมต้องมีอุตสาหกรรมประกันนี่แหละครับ ควบคู่ไปด้วย โตเกียวมารีนกลับมาดำเนินธุรกิจในต่างประเทศในช่วงทศวรรษที่ 50 ครับ ที่สอดคล้องกันกับการขยายการค้าการลงทุนของญี่ปุ่นในยุคหลังสงครามโลก รวมถึงการเข้าสู่การดำเนินการรับประกันภัยที่สหรัฐอเมริกาและยุโรปในปี 1956 หรือแม้แต่ในบราซิลที่ไกลโพ้นเลยนะครับในปี 1959 ในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ก็เช่นเดียวกันนะครับ เศรษฐกิจในหลากหลายประเทศเริ่มต้นเติบโต โตเกียวมารีนเองได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันภัยในสิงคโปร์ในปี 1957 และแน่นอนนะครับว่าหนึ่งในประเทศที่มีการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วในภูมิภาคก็คือประเทศไทยเรานี่แหละครับ ที่มีการพัฒนาที่รุดหน้า การลงทุนกับโครงสร้างพื้นฐาน การตัดถนน ระบบไฟฟ้า ระบบน้ำประปา และอุตสาหกรรมต่างๆ มากมาย โตเกียวมารีนเองครับเริ่มต้นทำธุรกิจในบ้านเราในปี 1971 หรือว่า 2514 โดยได้เริ่มต้นเข้าไปดำเนินธุรกิจประกันวินาศภัย ภายใต้ชื่อปัจจุบันครับ ก็คือบริษัทคุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัย ประเทศไทยจำกัดมหาชน แต่ไม่แต่เพียงแค่การประกันวินาศภัยนะครับ หากแต่คนญี่ปุ่นเองครับมีฐานะดีขึ้นเรื่อยๆ ผนวกกับการเป็นชนชาติที่มีวินัยทางการเงิน การเก็บออม ก็เลยทำให้พวกเขาตระหนักถึงความมั่นคงในชีวิต โดยเฉพาะยิ่งครับในวัยเกษียณ ยิ่งคนญี่ปุ่นเป็นชาติที่มีอายุยืนมากครับ ถึงแม้ว่าจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี โดยสวัสดิการของภาครัฐ แต่ว่าครับคนญี่ปุ่นไม่ประมาท ตระหนักถึงความสำคัญของหลักประกันชีวิตเมื่อยามเกษียณ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่คนญี่ปุ่นจะเป็นชาติที่ถือกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยเฉลี่ยมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของโลก เพื่อตอบโจทย์เทรนด์นี้เองครับ ในปลายทศวรรษที่ 90 ครับ ญี่ปุ่นมีการแก้ไขกฎหมายให้บริษัทสามารถประกันวินาศภัย ขยายสู่ธุรกิจการประกันชีวิตได้ โตเกียวมารีนเองครับก้าวสู่ธุรกิจประกันชีวิตต่อมาในปี 1996 และต่อมาอีก 6 ปีครับ ก็คือปี 2003 โตเกียวมารีนได้มีการจัดตั้งบริษัทโฮลดิ้งส์ประกันชีวิตแห่งแรกของประเทศญี่ปุ่น ที่ต่อมาใช้ชื่อว่าโตเกียวมารีนโฮลดิ้งส์และอีก 2 ปีครับ ก็คือปี 2004 ควบรวมบริษัทโตเกียวมารีนกับนิชิโดะไฟภายใต้ชื่อโตเกียวมารีนนิชิโดะ ขยายธุรกิจหลากหลาย รวมถึงในประเทศไทยเราด้วยครับ ในแง่ของการดำเนินธุรกิจประกันชีวิต ประเทศไทยถือเป็นประเทศแรกที่โตเกียวมารีนเริ่มต้นแตกลายทำธุรกิจประกันชีวิต ในประเทศไทยก็คือปี 2001 หรือว่าปี 2544 แล้วครับ เป็นช่วงที่รัฐบาลนั้นได้ให้ใบอนุญาตการทำธุรกิจประกันชีวิต เพิ่มเติมจากเดิม 13 บริษัท เป็น 26 บริษัท ในตอนนั้นครับโตเกียวมารีนได้เริ่มต้นเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิต โดยร่วมทุนกับไทยเจริญประกันชีวิตจำกัดมหาชน ภายใต้ชื่อ Milia Life Insurance จำกัดมหาชน ก่อนที่จะเป็นชื่อบริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน ซึ่งหลังจากที่ประสบความสำเร็จมีประสบการณ์จากการทำธุรกิจประกันกลุ่มมาแล้วกว่า 1 ทศวรรษในปี 2553 ครับ โตเกียวมารีนประกันชีวิตได้ขยายช่องทางการทำธุรกิจประกันชีวิตในช่องทางตัวแทน ภายใต้การนำของดรสมโภชเกียรติไกรวัน ประธานที่ปรึกษาสำนักกรรมการผู้จัดการและสายงานตัวแทน ผู้ริเริ่มรณรงค์เรื่องการวางแผนเกษียณในสมัยนั้น โดยการจุดประกายแนวคิด การขายให้พลังตัวแทนฝ่ายขาย ได้เห็นถึงความสำคัญของการนำเสนอขายผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Pension Choice เพื่อให้ประชาชนนั้นได้เตรียมความพร้อม รับมือด้านการเงินในชีวิตหลังเกษียณ ภายใต้แนวคิด การมีอายุยืนคือความเสี่ยง และเริ่มต้นตั้งคำถามกับคนในสังคมไทยว่าอยากมีชีวิตแบบอยู่แบบเสี่ยหรืออยู่แบบเสี่ยง ซึ่งแน่นอนครับว่าการมีอายุยืนแต่ไม่มีเงิน ชีวิตไม่ใช่เสี่ยแน่ๆครับ แต่ชีวิตมีความเสี่ยงอย่างแน่นอน ทีนี้มาดูเรื่องของความแข็งแกร่งของโตเกียวมารีนจากเหตุการณ์สำคัญนะครับที่เป็นบทพิสูจน์ของความแข็งแกร่งในการทำธุรกิจของโตเกียวมารีนกันบ้าง ในปี 2011 นะครับหรือว่าตรงกับปีไทย 2554 ครับไม่รู้ว่าปีนั้นเป็นอะไร แต่เอาเป็นว่าปีนั้นครับคือปีที่มีความท้าทายเป็นอย่างยิ่งสำหรับอุตสาหกรรมประกันภัย ต้นปีครับในเดือนมีนาคมเกิดแผ่นดินไหวที่คุมาโมโตะฟุกุชิมะ ตามด้วยสึนามิที่ทำให้พื้นที่ดังกล่าวนั้นราบเป็นหน้ากลอง ในฐานะบริษัทประกันวินาศภัยชั้นนำของโลกครับโตเกียวมารีนเองครับรักษาสัญญา และจ่ายเงินเคลมมูลค่ารวมกว่า 4 แสนล้านบาท เพื่อบรรเทาความทุกข์ของผู้ประสบภัย และในปีเดียวกันเลยครับ ช่วงกลางปีประเทศไทยเองเข้าสู่ฤดูมรสุม ในปีนั้นเอง ประเทศเราเจอพายุมากถึง 15 ลูก และเราคงจำกันได้นะครับว่าประเทศไทยในปีนั้น พบกับมหาอุทกภัยที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายศตวรรษ สร้างความเสียหายให้กับธุรกิจประกันภัยในประเทศมหาศาลครับ คิดเป็นมูลค่ามากกว่า 4 แสนล้านบาทด้วยกัน ในฐานะผู้รับประกันวินาศภัยครับโตเกียวมารีนเองไม่นิ่งเฉย และรีบเดินหน้าในการจ่ายสินไหมทดแทนให้กับผู้ถือกรมธรรม์อย่างรวดเร็วถึง 80,000 ล้านบาท เพราะคำมั่นสัญญานั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ด้วยการปฏิบัติตามข้อสัญญาด้านสินไหมอย่างมีประสิทธิภาพ ท่ามกลางสถานการณ์ที่เลวร้ายระลอกแล้วระลอกเล่า โตเกียวมารีนจึงได้รับรางวัลบริษัทประกันภัยแห่งปี 2012 เป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่บริษัทครับที่สามารถกลับคืนสู่สถานะเดิมได้อย่างรวดเร็ว กลุ่มบริษัทโตเกียวมารีนได้รับการยอมรับครับว่า เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านธุรกิจประกันภัยของประเทศญี่ปุ่น ที่ดำเนินธุรกิจกันมายาวนานกว่า 145 ปี มีการดำเนินงานใน 480 เมือง 46 ประเทศทั่วโลก ได้รับการจัดอันดับนะครับด้านเสถียรภาพทางการเงินจากหลากหลายสถาบัน อาทิสถาบัน JCR Japan Credit Rating Agency ให้ AAA หรือว่า Triple A ครับ ด้าน Long Term Issuer Rating S&P Financial Strength Rating ให้ A+ ด้าน Financial Strength Rating สถาบัน Moody's Investor Service ให้ AA3 ด้าน Insurance Financial Strength Rating Forbes Global 2000 ครับ จัดอันดับให้อยู่ที่ 149 ของโลก โดยมียอดขายอยู่ลำดับ 249 ขนาดสินทรัพย์อยู่ลำดับ 204 ด้านกำไรอยู่ลำดับ 216 และมูลค่าทางการตลาดอยู่ที่อันดับ 292 ของโลก โดยยึดมั่นในค่านิยมองค์กรใน 3 ประการด้วยกันครับ 1. การมองไกลกว่าผลกำไร 2. ให้ความสำคัญกับบุคลากร และ 3. การปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา เรื่องของความมั่นคงทางการเงินเป็นสำคัญ รวมทั้งการรักษาคำมั่นสัญญาต่างๆ ที่มีกับลูกค้า โดยไม่ได้มองเรื่องของผลกำไรแต่เพียงอย่างเดียว ด้วยการเน้นลูกค้าเป็นศูนย์กลาง พร้อมเป้าหมายในการก้าวไปสู่การเป็นองค์กรที่ดี หรือการเป็น Good Company บริษัทประกันชีวิตที่ดีที่สุดในประเทศไทย คนคำนวณหรือจะสู้ฟ้าลิขิต แต่มีคำคมแบบนี้ครับ You can't predict the future, but you can prepare for it. ท่านคาดการณ์ชีวิตในอนาคตของท่านไม่ได้ แต่ท่านสามารถเตรียมการได้ก่อนครับ